ใครที่ถูกฟ้องล้มละลายนะครับ ถ้าจะถามว่าจะต้องทำยังไง โอกาสที่คุณจะแก้ได้ก็คงจะมีแค่การเจรจาประนอมหนี้กับทางเจ้าหนี้เขาเท่านั้น ซึ่งส่วนมากเจ้าหนี้น่ะเขาก็จะไม่ให้ผ่อนชำระอะไรหรอก แต่จะให้หาเงินเป็นก้อนไปเคลียร์เขา ซึ่งเขาลดให้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ไม่มีใครเขาอยากให้คุณล้มละลายหรอก ถ้าคุณสามารถชำระหนี้เขาได้ ยิ่งคนเป็นข้าราชการนะครับ ถ้าใครถูกล้มละลายเนี่ยก็จะต้องออกจากราชการนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามที่จะประคับประคองยอดหนี้ของคุณเนี่ยให้สามารถที่จะไม่ต้องถูกฟ้องล้มละลายจะดีที่สุดนะครับ เมื่อถูกฟ้องล้มละลายแล้วเนี่ยโอกาสที่คุณจะทำอะไรต่อเนี่ยมันจะลำบาก เพราะฉะนั้นกรณีที่ถูกฟ้องล้มแล้วเนี่ยก็ลองเจรจาดู แต่ถ้าใครถูกล้มละลายนะครับ หลักการสำคัญก็คือไปรายงานตัวตามที่ศาลนัด หรือที่จะมาคดีนัดครับ จะล้มละลายแค่ สาม ปี แต่ถ้าไม่ไปรายงานตัวนะครับ ก็จะเข้าสู่การล้มละลายที่ ห้า ปีเต็มซะส่วนมาก แต่ถ้าใครไปรายงานตัวต่อเจ้าพนักงานช้ากว่าหลักเกณฑ์ที่มันจะแค่ สาม ปีเนี่ย มันจะมีดีเทลสำคัญอีก ซึ่งพูดในคลิปนี้ไม่พอนะครับ ก็อาจจะต้องเป็นล้มละลาย สี่ ปีแทน หลักการที่เราไปรายงานตัวเจ้าหน้าที่ล้มละลายนะครับ ส่วนมากคือเขาจะสอบถามเราว่าเรามีทรัพย์สินอะไรบ้าง มีหนี้สินอะไรบ้าง ดำรงชีพด้วยเงินจากใคร จำนวนเงินเดือนละเท่าไหร่ แล้วก็ เอ่อ อยู่อาศัยยังไง กินนอนยังไง อยู่บ้านใครบ้านนี่เป็นใครบนเช่า ซึ่งเขาจะขอข้อมูลประมาณนี้ครับ แล้วก็เวลาการดำรงชีพส่วนมากเขาก็จะตีหลักการว่าอ๋ออย่างเช่น เอ่อ ได้เงินจากลูกหรือจากหลานเนี่ยเดือนละ สองพัน บาทเป็นค่ากินอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นทุกคนดีล้มละลายนะครับ ก็จะมีดีเทลประมาณนี้ ยังไงก็เป็นหนี้นะนะครับ ก็พยายามที่จะชำระหนี้เขาให้ได้เนาะ เพราะถ้าถูกฟ้องล้มละลายคือเราทำนิติกรรมอะไรต่างๆไม่ได้เลย ถ้าเรามีรถเช่าซื้ออยู่ก็ถูกบอกเลิกสัญญานะครับ มีบ้านมีทุกอย่างทำนิติกรรมอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ให้คิดนะครับ ถ้ามีเรื่องอะไรปรึกษาด่วนโทรมาหาทนายกรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง ถ้ารอได้แชทถามทิ้งไว้นะครับ ทนายกรตอบแชททุกวัน แต่อาจจะตอบไม่ทันใจในแต่ละคนนะครับ บางทีกว่าจะรันตอบได้ก็ สามสี่ วันไปแล้ว ยังไงขอโทษด้วยนะครับ ถ้าชอบใจในคลิปนี้ก็ฝากกดหัวใจฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ